สวัสดีค่ะ พี่นิดวิลาวัลย์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำฟอร์มเอกสารโอนโค้ดนะคะสำหรับสมาชิกใหม่อาจจะมีคำถามเอกสารโอนโค้ดคืออะไรนะคะ ก็คือเอกสารที่ ลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะทำบริษัทประกันภัยที่เดิม แต่ต้องการ เปลี่ยนย้ายผู้ดูแลนะคะ จากบริษัทหรือโบรกเกอร์ประกันอื่นมาที่ศรีกรุงโบรกเกอร์นะคะ ในเคสลักษณะนี้นะคะ ตัวแทนจะต้องทำฟอร์มเอกสารโอนโค้ด ซึ่งในใบโอนโค้ดเนี่ยเราสามารถขอได้กับเจ้าหน้าที่นะคะ หรือเราสามารถดูได้จากในเว็บไซต์ส่วนกลางของบริษัทนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้เป็นโอกาสดีนะคะสำหรับทีมงานของพี่นิดวิลาวัลย์นะคะ เราสามารถที่จะ ทำใบโอนโค้ดออนไลน์ได้นะคะ โดยสามารถที่จะส่งลิงก์ให้กับลูกค้านะคะ สามารถกรอกผ่านมือถือได้ง่ายๆ วิธีการทำนะคะ อันแรกเลยนะคะ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ 20 Insure นะคะ เมื่อเราเข้ามาที่เว็บไซต์ 20 Insure แล้วนะคะ ให้เรา Login เข้าระบบนะคะ ไปที่ Member Login นะคะ เสร็จแล้วให้เราใส่ username แล้วก็ Password เข้าไปนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราให้เข้าไปเอาลิงก์เอกสารโอนโค้ดนะคะ ทีนี้เราจะ เอาตัวลิงก์นี้ได้ยังไงนะคะ ให้เราไปที่ข้อมูลส่วนตัวค่ะ เมื่อเราเข้าสู่เมนูข้อมูลส่วนตัวนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ อันนี้พี่นิดทำจากในมือถือนะคะ เราสามารถทำได้แต่ตัวอักษรมันก็จะเล็กนิดนึงนะคะ ก็เลื่อนลงมาเราจะพบคำว่าใบคำขอโอนโค้ดนะคะ อันนี้จะเป็นใบคำขอของเรานะคะ เรา Copy มา เสร็จแล้วเราเอาลิงก์ตัวนี้ส่งให้กับลูกค้านะคะ ลูกค้าเราสมมุติว่าลูกค้าเราคือคนนี้เราส่งลิงก์ไปให้นะคะ ก็ ลูกค้าก็กดลิงก์เข้าไปนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีข้อมูลให้ ลูกค้ากรอกนะคะ สิ่งที่บังคับกรอกเนี่ยมันจะมีให้อยู่แล้วนะคะ เป็นตัว อักษรสีแดงนะคะ ก็คือชื่อสกุล เบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถนะคะ ส่วนยี่ห้อรุ่นเลขตัวถังไม่ต้องนะคะ แล้วก็สิ่งที่ลูกค้าต้องกรอกเลยนะคะ ก็คือ เอกสารตัวฟอร์มในการโอนโค้ดว่าเป็นของบริษัทไหนนะคะ ก็คือมีทั้งหมดเลยนะคะ โตเกียว อาริอัน ส่วนที่ไม่อยู่ในส่วนนี้ให้เราติ๊กที่บริษัทอื่นๆนะคะ สมมุติว่าเราติ๊กไปที่บริษัทอื่นๆปุ๊บนะคะ ข้อมูลตัวนี้ เราใส่ไปเป็น test ละกันเนอะค่ะ เบอร์โทร ตึ๊ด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  ทะเบียนรถก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดรถยนต์ยี่ห้อ อันนี้เราไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราต้องใส่เป็นบริษัทอื่นๆ โอเค อีกตัวหนึ่งที่ต้องติ๊กก็คือเงื่อนไขการโอนย้ายตัวแทนนะคะ ให้เราติ๊กไปด้วยแล้วก็บันทึกข้อมูลนะคะ เสร็จแล้วข้อมูลจะเด้งเข้ามาที่ Line Notify นะคะ ให้เราคลิกไปที่ Line Notify เสร็จแล้วให้เราคลิกไปที่ลิงก์ตัวนี้นะคะ จะมีแบบฟอร์มหนังสือแต่งตั้งนะคะ โอนโค้ดมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าพเจ้าชื่อนายเทสนะคะ และกี้ทีนี้ที่เราใส่เข้าไป เลขที่กรมธรรม์มีความประสงค์ ขอแต่งตั้งให้บริษัทศรีกรุงเป็นผู้ดูแลนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนี้ไปนะคะ แล้วก็เราสามารถส่งตัวนี้ไปให้กับลูกค้านะคะ เซ็นแค่ลายเซ็นกลับมาให้เรานะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วก็พร้อมแนบกับสำเนาบัตรประชาชนนะคะสำหรับใครที่ Line Notify อาจจะยังไม่ติดตั้งนะคะ เราสามารถเข้าไปดูที่ระบบหลังบ้านใน 20 Insure ได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะ แต่พี่นิดแนะนำนะคะ ถ้าใคร อยู่ในทีมงานของพี่นิดมีเครื่องมือใช้พร้อมแล้วติดตั้ง Line Notify ไว้เลยค่ะ เพราะว่ามันจะมีการ เด้งแจ้งเตือนสำหรับผู้ที่สมัครใหม่เข้ามาด้วยนะคะ หรือมีการอัปเดตข้อมูลเอกสารอะไรเข้ามา ก็จะเป็นการแจ้งเตือนเราให้เราเข้าไปดูได้ทันท่วงทีนะคะ วิธีการในการเข้าไปดูในระบบหลังบ้านนะคะ ก็คือมันจะเข้ามาที่ช่องรายชื่อนะคะ แล้วก็เราไปที่ตัวนี้นะคะ ใบโอนโค้ดนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลนะคะ อันดับที่ ID 40 Test นะคะ เราก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดใบโอนโค้ดตัวนี้มาได้เลยนะคะ ถ้ามีการแก้ไขเราสามารถแก้ไขหน้านี้เข้าไปได้นะคะ ก็วันนี้จบคลิปง่ายๆสั้นๆนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นเครื่องมือนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ ทีมงานนะคะ ของทางพี่นิดวิลาวัลย์นะคะ แล้วก็ขอบคุณเครื่องมือดีๆจากทางทิพย์วิจิตรด้วยนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ